สวัสดีครับ fc channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมจะพามารีวิวนะครับรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นไม่ได้เข้ามาแค่คันนี้คันเดียวนะสำหรับเจ้า o y ต t a h i เอทนะครับ3.0 GL ปี2018นนะครับนะเป็นตัวหลังคาเตี้ยนั่นเองนะสำหรับรถตู้นะครับถ้าคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นตัวหลังคาสูงนะฮะอันนี้ผม มาดีวิวให้ดูก่อนเลยเพราะรถเพิ่งเข้ามาแล้วผมขับมาเองด้วยสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าดีนะครับไม้ไม่แสนห้านะฮะคันนี้รถนี้บอกเลยว่าเข้ามานะครับเข้ามานะครับสิบคันนะครับเข้ามาสิบคันแต่นี้ผมขับคันที่ผมดีวิวมาให้ดูก่อนนะครับถ้าใครสนใจนะครับหาไฮเอตไปใช้งานนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์0 9 8ย์6 5 2 2 2นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยอันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนนะรถมันยังไม่ได้ล้างนะครับมาสดๆร้อนๆเลยเครื่องร้อนอยู่เลยนะครับสำหรับไฮเอทปี18เก์ธรรมดาหมายเขแสนห้าคันนี้นะครับพวกรายละเอียดตัวโครงสร้างตัวรถนะครับจะเห็นได้เลยว่าเดิมนะครับรายละเอียดตัวโครงสร้างตัวรถนะครับอันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตัวเพดมอกก็ยังติดอยู่นะครับแล้วก็พวก ตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับจะเห็นได้เลยว่ามีความเดิมมากนะครับหัวน็อตอะไรพวกนี้นะครับไม่มีการไขเลยนะครับแล้วก็บริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานนะครับก็ยังติดอยู่นะอันนี้คือรายละเอียดตามนี้เลยนะครับรถไม่มีชวนจากด้านหน้าแน่นอนนะครับอย่างตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มจากโรงงานเตย์ต้านะครับก็ยังติดอยู่นะแล้วก็ตัวไฟด้านหน้านะครับไฟหน้าอันนี้โคมเดิม นะครับกระจังหน้าเดิมนะเนี่ยจำทะเบียนไว้แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะเข้ามา10คันนะรถนี้สำหรับไฮเอทนะฮะไฟหน้าเดิมนะครับรายละเอียดจะเห็นได้เลยว่าไม่มีการชนหนักนะครับเดี๋ยวเราไปทำสปาไปปรับสภาพอีกทีนึงนะครับอาจจะมีในส่วนงานที่มันต้องเก็บนั่นแหละนะครับแต่เนี้รถเดิมเดิมนะครับล้อนะครับคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะครับเป็นตัวฝาครอบนั่นเองนะครับขอบ15อย่ายางปี21นะของเน็ e n ซ นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกนะครับจะเห็นได้เลยว่ากระจกเนี่ยเป็นพาร์ทนะครับจากโรงงานเตย์ต้านะครับตัวบานหน้าด้วยนะแล้วก็ตัวภาษีพลบอก็ดูแลแล้วดูแลให้แล้วนะครับเราดูแลให้นะแล้วเดี๋ยวก็จะมีมงมีม่านมาให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวโครงสร้างกันก่อนนะครับเนี่ยอย่างตัวโครงสร้างนะครับ ภายในนะครับคอนโซนด้านหน้านะครับก็เรียบร้อยดีนะได้จอได้จอของ JVC นะครับแอร์แมนนวลนะครับนี่รถมันยังไม่ได้ปรับสาภาพนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับผมเข้ามาผมมารีวิวให้ดูก่อนนะเบาเป็นสีเทานะครับมันมีขาดเดี๋ยวเราต้องไปปรับสาภาพอีกทีหนึง่งนะนี่นะครับพอเราเปิดเข้ามานะครับ มันจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง3ามแถวนะครับ9้าที่นั่งนะครับรายละเอียดตัวเบาะนะเบาะหนัง3ามแถว9้าที่นั่งแล้วก็มีตัวจะเป็นตัวสภาพตัวโครงสร้างนะเนี่ยอย่างที่บอกมันยังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวเราต้องไปปรับสภาพนะครับเป็นรถเดิมรถสแตนดาดเลยนะครับมีมีบาร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับนะมีเคาน์เตอร์บาร์ด้านหน้าติดมงติดม่านมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆตัวสติ๊กเกอร์นะครับตามซอกนะรางนะครับรางประตูสไลด์นะครับเห็นได้เลยว่ามีความเดิมนะรายละเอียดหัวน็อตไม่มีไขนะครับน็อตประตูนะครับประตูสไลด์นั่นเองนะอ่า ราคายังไม่มานะต้องบอกอย่างนี้นะต้องต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าราคายังไม่มาก็รถเพิ่งเข้ามาเราเพิ่งรับเข้านะครับแต่ถ้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้กันได้นะอย่าว่ากันเลยนะเรื่องราคานี่ยังไม่ร้าจริงนะครับแต่ผมเอารถมาให้ดูก่อนนะสอบถามกันได้นะของแบบนี้นะครับี่ประตูทางออกฉุกเฉินนะครับเดี๋ยถ้าราคามาเดี๋ยวผมจะแจ้งให้อีกทีนะอันนี้ก็กระจกบานเดิมนะครับให้ดูตัวซุ้มล้อหลังหน่อยนะครับอันนี้คือรายละเอียดเดิมเดิมของตัวรถ นะละเอียดเดิมเดๆของตัวรถเลยมียางอะไรมาให้พร้อมนะครับในส่งด้านท้ายนะครับคันนี้นะทะเบียน7707นะคันนี้ไม่ได้มีชนหลังนะมีแค่แปะด้านซ้ายมานิดนึงนะตรงนี้มามีนิดเดียวนะเราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้านะครับแปะอยู่ที่กระจกบานหลังมีระบบไร่ฟ้านะครับไฟเบรกดวงสามพร้อมการปัดน้ำฝนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายด้านซ้ายนะครับบอกเลยว่าอันนี้ก็คือเดิมสัญลักษณ์คำว่าตัวต้าไฮเอสนะครับยังอยู่นะมันติดกล้องมาด้วยนะมันมีกล้องหน้ากล้องหลังนะคันนี้อย่างคันนี้เป็นตัวรุ่น GL นะครับตัวรุ่น GL แล้วก็ไฟด้านขวานะไฟด้านขวาเดิมนะครับกันชนท้ายต้องมีเก็บงานกันเล็กน้อยนะครับต้องมีเก็บงานนะในส่วนตัวกันชนท้ายมีรอยถลอกนะ ฝาท้ายเดิมนะครับอันนี้คือรายละเอียดของตัวด้านหลังนะครับเบาด้านหลังนะหลังค้ามันจะเตี้ยนะจะแตกต่างกับตัวคอมพิวเตอร์นะถ้าขึ้นลงต้องระวังนิดนึงเมื่อกี้ผมโป๊กไกว้ละทีนึงนะฮะตะเข็บนะครับตะเข็บตัวโครงสร้างนะครับแต่เข็บหัวน็อตนะครับตัวแอลนะครับชัดเจนนะครับตัว R นะครับสำหรับตัว R เศษต่างๆเม็ดอาร์คนะครับเป็นตัวสวยด้านท้ายไม่มีชนมาแน่นอนนะครับนี่เลยนะแล,แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายก็เดิมนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานให้นะตัวหนังตรงนี้ที่มันมีรอยขาดนะครับแต่ว่าฝาท้ายมันไม่ได้ถูกชนหนักมาแน่นอนอันนี้เราการันตีอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่หายอยู่นะครับสําหรับเต,ตอร์้าคอมพิวเตอร์เอ้ย ไฮเอทพูดผิดนะไฮเอทตัวหลังคาเต้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามารถนี้1 0คันปี8ทั้งหมดเลยนะอ่าอย่างกระจกนะครับกระจกบานเดิมนะนี่ก็กระจกบานเดิมจะมีปั๊มโตโยต้านะครับกระจกบานเดิมนะ นี้กุญแจจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาแบบนี้นะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างตัวรถนะอันนี้ก็เดิมๆแล้วก็ตัวเลขไม้นะครับแสนห้าอย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งแกอยิโลเมตรนะสำหรับ h i g h อ็ดคันนี้นะครับอ่าโอเค รายละเอียดก็ตามนี้เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทแล้วให้ให้ชมเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเอาละครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับสําหรับเครื่องยนต์ไฮเอทคันนี้นะครับให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ก็พวกน็อตต่างๆนะครับพวกหัวน็อตพวกตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างอันนี้โครงสร้างเดิมแล้วก็ตัวแผ่นเพดนะครับหึงเทดีนะครับ FTV อันนี้ก็บอกเลยว่าแผ่นเพดเดิมนะครับแผ่นเพดเดิมของเขารถได้มีการชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับก็ใครที่หาอยู่นะครับสําหรับรถตู้ไฮเอทนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์0ู8 4 4 6 5 2 2 2นะครับคันนี้จะเป็น t o อ o t a h ต้าไฮนะครับ3.0 GL ปี18เกียร์ธรรมดาไม่ห150,000กโลนะครับราคายังไม่มานะแต่ถ้าใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามผมได้ก่อนนะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะผมต้องขออภัยพอดีว่ารถเพิ่งมาเนะพิ่งมาด่วนผมมารีวิวให้ดูก่อนนอกจากคันนี้มีอีก8-9คันรถรถนี้เข้ามารถใหญ่นะครับเซอรรต้ไฮเก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด u b s ส r i b ้ให้ผมด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ